เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดกาญจนบุรี ต้องตั้งโต๊ะรับลงทะเบียนผู้ว่างงาน ซึ่งเป็นพนักงานของวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโน จำนวนกว่า แปดสิบ คน เพื่อดำเนินการขึ้นทะเบียนรับสิทธิผู้ประกันตนกรณีว่างงาน จัดฝึกอบรมอาชีพให้กับพนักงานที่ต้องการประกอบอาชีพอิสระ และจัดหางานให้กับผู้ที่ต้องการหางานใหม่ หลังจากที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ นำหมายศาลเข้าตรวจค้น และขนย้ายเสือภายในวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโน ทั้งหมดออกจากวัดตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ซึ่งทำให้พนักงานและเจ้าหน้าที่ของวัดจำนวนกว่า แปดสิบ คนได้รับผลกระทบ พนักงานของวัดบอกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่เข้าขนย้ายเสือ ทางวัดก็ต้องหยุดเปิดรับนักท่องเที่ยว และหยุดจ้างงานพนักงานทั้งหมดทันที แต่เดิมทางวัดจะจ่ายค่าแรงพนักงานเป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์ละประมาณ สองพัน บาท เมื่อไม่ได้ทำงาน พนักงานทั้งหมดก็ขาดรายได้ แต่ส่วนใหญ่ยังคงเดินทางมาที่วัดเพื่อสังเกตการณ์และทำอาหารภายในโรงครัวที่ทางวัดยังคงจัดไว้ให้